สวัสดีครับน้องปอนะฮะเมื่อกี้เห็นสามีสุดหล่อเรา
ค่ะ
ถอดไปเรียบร้อยนะฮะมาถึงคิวสาวน้อยคนนี้เหมือนกันนะฮะทั้งสวยทั้งน่ารักเนาะนะฮะรูปร่างหน้าตาดี ยกให้เธอเลยวันนี้นะฮะเพราะว่ามีอยู่แค่นี้คนเดียว <laughs> โอเคครับนะฮะมามาถอดแก้มนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเธอเป็นลักยิ้มไหมนะใส่ครบหนึ่งเดือนแล้วนะ
เดือนกว่าแล้วค่ะ
อ่าเดือนกว่าด้วยนะฮะกว่าสักประมาณอ่า
เดือนครึ่งได้ไหม
อ่าเอาโอเค
ประมาณเดือนกว่า
เอาโอเคอ่ะตามเธอมาครับนะฮะเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวหุบปากครับปอนะฮะไม่ต้องอ้านานขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือก็ปฏิบัติได้ดีนะฮะทั้งคู่เลยนะครับนะฮะครับ มีการทายานะฮะหรือว่ากลัวพี่แจ็คด่าก็ไม่รู้นะฮะทามาหลอกกัน <laughs> ก่อนจะมานะฮะครับ
ค่ะทุกวันค่ะ
ทาทุกวันค่ะเอ่อผิวดีครับนะฮะไม่มีอะไร อ่าแล้วที่สำคัญคือไม่น่าตกใจอะไรทั้งสิ้นนะฮะครับนะฮะโอ้สบายมากเห็นปะ ของเมียเราสบายมากครับนะฮะครับ ฝั่งนี้เหมือนมันจมด้านในหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะขอไฟด้านในนิดนึงครับนะโอ้ไม่จมครับนะแต่ว่าไม่ค่อยกดแต่ว่าจะเป็นลักยิ้มไหมเอาอ้าขึ้นครับนะ นะฮะ มันไม่ค่อยจมนะด้านนี้นะฮะ เออมันไม่ค่อยจมมันไม่ค่อยจมคือมันห่างเยอะนะฮะทำไมไม่มาเปลี่ยนล่ะ คือถ้าใส่ตัวรัดกว่านี้ก็มันก็จะเป็นไง ก็จะดีกว่านี้
ที่แรกมันไม่ได้ห่างขนาดนี้ค่ะมันห่างนิดนึง
เหรอ
แล้วมันเพิ่งเป็นเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อแสดงว่าแก้มเราคืนตัวแล้วนะฮะ เออนะฮะเหรอเอาอ้าปากครับ โอ้ครับของน้องปอดีครับก็คือชอบตรงที่ว่าเขาไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยฮะของเรายังมีตุ่มอยู่นิดหน่อยเองแต่ว่าประคบก็หายครับ แต่ว่านะฮะเดี๋ยวก็ยินดีกับเราด้วยฮะเรามีลักยิ้มอีกคนหนึ่งแล้วนะครับนะฮะเยอะด้วยครับเป็นเยอะด้วยครับนะฮะ เป็นซะเยอะเลยฮะนะฮะดูน่าเกลียดไปเลยเอ้ยน่ารักไปเลย <laughs> พูดผิดนะครับนะฮะโอเคนะฮะเมื่อก่อนไม่มีลักยิ้มใช่ไหมฮะเนาะแก้มไม่ได้เป็นร่องขนาดนี้นะครับเนาะนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวประคบมันก็จะตื้นขึ้นอีกแต่ก็จะอยู่กับเราอีกหลายปีนะฮะครับนะฮะพอใจนะน้องปอ
พอใจค่ะ
นะฮะไปเซลฟี่ให้พี่ดูด้วยนะ
ค่ะ
นะครับนะฮะเอายิ้มหวานๆครับแหม ลึกครับดีครับประคบน้ำอุ่นนะประคบน้ำอุ่นแล้วก็ทายาด้วยแค่นี้นะฮะแค่นี้จบแล้วครับอ้าวเรียบร้อยครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ลึกไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ